สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับ ก็จะเปิดฤดูกาลในวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ คลิปนี้จะถูกอัพขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ อ่า ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผม ก็เมื่อวานนี้โอ้โห สุดยอดเลยครับ บี จี ปทุมสร้างความประทับใจโดยการถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็กระตุ้น กระตุ้นให้สโมสรทีมชาติไทยทีมไทยเราเนี่ยโอ้โหพัฒนา มันคือคือพัฒนานี่ไม่มีคำว่าหยุด หยุดหยุดนิ่งหรอกมันก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับอ่าก็ดีใจนะครับกับทีมจากสโมสรไทยเราชนะดอร์ทมุนด์ไปได้นะครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับอ่ะมาว่าที่โปรแกรมไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งจะเตะนัดแรกกันในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คู่แรกเลยนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ทรูแบงคอกนะครับ วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ จะเปิดบ้านพบกับ บี ที บี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับของโค้ชเตี้ยของพี่เตี้ยเรานะครับ คู่ที่สองนะครับ มาวันเสาร์นะฮะ หกโมงครึ่งนะครับอ่า สิบแปด สามสิบ สุโขทัย เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับอ่ากำลังร้อนแรงเลย ปรับเปลี่ยนเยอะครับ บี จี ปทุมในฤดูกาลนี้ ก็ด้วยความหวังที่จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับอ่าแล้วก็จองตรงจองตั๋วเปิดออนไลน์ ticket ออนไลน์เรียบร้อยนะครับ ตั๋วปงตั๋วปีนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์สโมสรก็ทุกๆทีมนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ ไม่ว่าแบงคอก พี ที สุโขทัยอะไรมาเข้าไป ดูในเว็บไซต์ได้เลยครับ คู่ที่สามนะครับ น้องใหม่ระยอง เอฟ ซี นะครับ พบกับ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับอ่าไปเยือนนะครับ การท่าเรือที่ระยอง คู่ที่สี่นะครับ ตรงกับวันเสาร์เหมือนกันนะครับสองทุ่มนะครับหนองบัวพิชยะนะครับ จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่านะครับอ่าจริงๆแล้วหนองบัวกับบุรีรัมย์เนี่ยรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับเอาตรงว่าบุรีรัมย์คว่ำหนองบัวยากนะครับ ลองดูครับนัดเปิดสนามจะเป็นเช่นไรนะครับผม ราชบุรี เอฟ ซี นะครับคู่ต่อมานะครับ ตรงกับวันอาทิตย์เวลาหกโมง ตรงนะครับ พบกับนครปฐมสองคู่นี้แหมก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีครับ ก็ลองดูนะครับ ผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับ สิงหาคม คู่ต่อไปนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ เปิดสนามใหม่แบบสวยงามเลยครับพบกับอุทัยธานีนะครับ ก็ไปรับชมรับเยี่ยมไปเช็คอินกันได้นะครับ ก็เปิดสนามใหม่แบบสวยงามมากเลยครับ คู่ต่อไปนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงนะครับ นครราชสีมา เอฟ ซี พบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอ่าจะเต็มสนาม อีกไหมครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติไปรับชมกันได้ครับตรงกับวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับและคู่สุดท้ายของนัดเปิดสนามนะครับ กวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงตรงกับวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมอ่ารับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผ่านไปผ่านมากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับ วันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ